คนถามเตยมาเยอะมากเลยนะคะ ว่าเตยใช้อะไรทำไมหน้าดีกว่าแต่ก่อนมาก รวมถึงสิวกับรอยสิวเนี่ยก็แทบจะหายไปหมดแล้ว พูดเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเตยเคยหน้าติดสารหนักมาก พังพังพังแบบที่เห็นเลยค่ะ แล้วยิ่งแต่งหน้ากลบยิ่งล้างหน้าไม่สะอาดยิ่งอุดตันเป็นหนักกว่าเดิมอีกบอกเลยว่าเครียดมากค่ะ แล้วมาดูหน้าเตยตอนนี้ค่ะ พูดเลยว่าดีกว่าแต่ก่อนมาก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 เดี๋ยววันนี้เตยจะมาเฉลยค่ะว่าเตยใช้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยขั้นตอนที่สำคัญมากแต่คนชอบมองข้ามก็คือการล้างหน้าค่ะ เราควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวหน้าเหมาะกับใบหน้าของเรานะคะ และเตยใช้ตัวนี้เลยจ้าสบู่สมุนไพรจากนาคราจ้ะสบู่ตัวนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ รวมถึงใครที่มีริ้วรอยเหี่ยวย่นเอาไปใช้ด่วนจ้า และตัวนี้เขายังช่วยล้างเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดค่ะทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกป้องกันการอุดตันของรูขุมขน ด้วยส่วนผสมจากสมุนไพรธรรมชาติหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นไม้ธนาคาใบหม่อนชะเอมเทศ หัวไชเท้าและผลไม้นานาชนิด พูดเลยว่าสรรพคุณของแต่ละตัวเนี่ยเลิศๆทั้งนั้นดีต่อผิวดีต่อใจแน่นอนค่ะ แถมยังใช้กับผิวกายได้ด้วยนะคะ ใครที่รักแร้ดำขาหนีบดำซอกคอดำขัดขัดถูถูวนไปเลยจ้ะ หลังฟอกก็จะรู้สึกผิวนุ่มนุ่มแถมยังช่วยผิวเนี่ยแลดูสว่างสดใส ช่วงที่เตยสิวอักเสบขึ้นเห่อหนักทั้งที่หน้าและที่หลังค่ะ ใช้ตัวนี้บอกเลยว่าช่วยได้มากจริง ๆ ค่ะ เตยย้ำนะคะว่าขั้นตอนการล้างหน้าเนี่ยสำคัญมาก อย่าละเลยห้ามมองข้ามเด็ดขาดค่ะ ถ้าไม่รู้จะใช้ตัวไหนตามเตยมาใช้สบู่สมุนไพรจากนาคราเลยจ้า สะอาดจริงปังจริงไม่จกตาต้องลองด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเตยโม้